จับหนังสือแบบโบราณ อ่านบันทึกหน้าต่อไป วันนี้บทกลอนเศร้าๆ กับวันเหงาๆ หนาวๆ ที่บาดลึกเข้าไปในหัวใจเลยนะคะ ก็ให้แฟนเพจทั้งโลกมาตั้งชื่อค่ะ บทกลอนที่ไปเห็นลูกศิษย์แล้ว ก็มาเขียนเป็นบทกลอน เห็นเศร้าซึม ลืมไม่ลง พะวงหา เห็นน้ำตาเต็มตื้น วันคืนหมอง เห็นไร้ญาติขาดมิตร สนิทปอง เห็นหม่นหมอง นองน้ำตาบ้าใบ้ไป เป็นครูเขาเกลากล่อม ลอมชอมขวัญ มีสักวันเขาเติบโตโก้เก๋ไก๋ เพียงหยิบยื่นความเมตตาลบอาลัย เป็นสายใยผูกพันนิรันดร เมื่อยังเด็กเล็กนักความรักขาด นำอำนาจวาสนามาสั่งสอน มีว้าเหว่เดียวดายไร้รังนอน อนาทรรันทดสลดใจ ในอ้อมแขนของครูสู้ช่วยโลก ฝังแล้วปลูกความแกร่งเข้มแข็งใส่ พายเรือจ้างข้ามฝั่งไม่รั้งใคร โน่นหลักชัยถ่อค้ำดึงถึงฝั่งเอย สำหรับบันทึกหน้านี้ก็ถูกปิดลงเพียงเท่านี้ แล้วก็รอเปิดบันทึกหน้าต่อไปค่ะ